พี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้เด้อ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่น้ำออเจาะนะ เรียบร้อย เรียบร้อย แซ่บ แซ่บหลาย อร่อยพี่น้อง อร่อย อร่อย พี่น้อง มา มา แซ่บหลายเด้อพี่น้อง ใส่ใบย่านางเด้อพี่น้อง ใส่ใบย่านาง มันแซ่บ มันแซ่บ แกงหน่อไม้ใส่ใบย่านางนะคะพี่น้อง ใส่ผักอีตู่เด้อพี่น้อง ใส่ผักอีตู่ ผักอีตู่มีหน่อยเดียวพี่น้อง มันแซ่บ มันแซ่บพี่น้อง เมนูของแซ่บ จัดไปพี่น้อง กับข้าวสวยร้อนๆ นะพี่น้อง หมูสามชั้น หั่นตอนใหญ่ๆ เมนูของแซ่บ ป๊าดพี่น้อง ใส่กระชายในสวนนะ กระชายสดนะ ใส่กระชายสดพี่น้อง ใส่ย่านางสดนะเพื่อนๆ ของแท้นะ ย่านางของแท้ กระชายของแท้นะพี่น้อง บ้า นี่ เดี๋ยวสิหาว่าบ่เอิ้น ของแซ่บเมืองนอกพี่น้อง นี่ ถ้ามีข้าวเหนียวนี่เลิศสะแมนแตนพี่น้อง ใส่ข้าวเบือนะเนี่ย ข้าวเบือเนี่ย ข้อยตำเอาพี่น้อง ข้าวเบือเราตำเอานะพี่น้อง ข้อยบ่ได้ โอ้ ข้อยบ่ได้ตำ เว้าผิด ข้อยบดเอา บดข้าวเบือ บดกระชายนะ บดพริกนำกันเลยพี่น้อง ปะโถ มา นี่ เมนูนี่ ครึ่งหม้อ เก็บไว้กินมื้ออื่นอีกพี่น้อง ไม่มีเห็ดใส่พี่น้อง บ่มีบวบ ต้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ใบไปห้างซื้อบวบมานะ สิซื้อบวบมาใส่มื้ออื่นต่อนะเพื่อนๆ วันนี้ไม่มีบวบนะจ๊ะ กินแบบซี่แหละ กินง่ายๆ แบบซี่แหละ มา มา แซ่บหลาย แซ่บหลาย เมนูของแซ่บ มาเด้อพี่น้อง ใครไม่มีกินนะ แซ่บ ข้าวเหนียว เอ้ย ข้าวสวยร้อนๆ นะ เพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ มาเด้อ นี่นะ หมูแซ่บ หมูแซ่บ พี่น้อง หมูแซ่บ ชิมอีกรอบ หอมผักอีตู่พี่น้อง มันหอมผักอีตู่ ถึงมีไม่เยอะผักอีตู่นะเพื่อน ผักอีตู่ไม่เยอะแต่หอมนะเพื่อน เพราะว่าผักอีตู่สดจากสวน กระชายจากสวน ใบย่านางจากสวนนะเพื่อน มา หมู่เจ้ามาเด้อ ว่าพี่น้อง แซ่บ เมนูของแซ่บนะจ๊ะ